วันนี้พามาชมงานซ่อมนะครับ แอร์เคลื่อนที่นะครับ ยี่ห้อของ Hisense ตัวนี้จะเป็นแอร์เคลื่อนที่ขนาด ที่ระบุไว้นะครับ เก้าพัน บี ที ยู กินกระแสอยู่ที่ ห้า แอมป์ นะฮะ มาดูโครงสร้างรอบนอกเขานะครับ แอร์เคลื่อนที่ก็จะเป็นลักษณะเหมือนเหมือนตึกนะครับ ตึก tower สูงๆตัวคอมเพรสเซอร์เขาจะอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ทำการซ่อมเรียบร้อยแล้ว ก็คือแผงมีการรั่วนะครับ ทั้ง คอยร้อนคอยเย็น อันนี้แล้วก็ทำการเชื่อมแล้วก็พ่นสเปรย์ วานิชนะครับ กันผุให้ลูกค้าอีกรอบหนึ่ง นี่ครับคอมเพรสเซอร์ คอมเพรสเซอร์อยู่ฐานล่างนะครับ คล้ายๆกับแอร์บ้านครับ มีแอคคุมเหมือนกัน อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นแผงวงจรบอร์ด ก็มี capacitor นะครับ เหมือนกับ แอร์บ้านเลยของ คอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็ capa ของ ตัวมอเตอร์พัดลมคอยเย็นและคอยร้อนนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุด control ทั้งหมด มีอันนี้เป็น display ตัวรับสัญญาณ ครับ แล้วก็ นี่ฮะ มีเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับ จับอุณหภูมิ ชุดบนนี้จะเป็นแผง คอยเย็นนะครับ เรียกว่าแผงคอยเย็น ครับ โค้งมาโค้งเข้ารูปมากับตัว ตัว body ของแอร์นะครับ ส่วนด้านล่างนี่เป็นแผงคอยร้อน condensing นะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็รั่วเหมือนกัน ก็เชื่อมทุกข้อให้ลูกค้านะครับ อ่า มาดูในส่วนของการระบายความร้อนนะครับ ตัว blower เขาจะหมุน หมุนแล้วก็ดูดลมจากคอมเพรสเซอร์ แล้วก็ ความร้อนจากด้านล่างนะครับ ส่งออกมาเป่าออกมาด้านหลังของแอร์ <coughs> ของตัวตัวแอร์เคลื่อนที่นะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นการหมุนเอาลมออกมา รูนิดเดียว มาดูนะฮะ <laughs> มีมีแค่นี้นะครับ คอยเย็น ประมาณสิบ สิบสองเซนนะครับ สิบเซนเอง สิบคูณสิบสองเซนติเมตรนะฮะ ซึ่งเล็กมาก คราวนี้ถามว่าแอร์เคลื่อนที่มันจะกินไฟไหม แน่นอนนะครับ กินเยอะกว่าแอร์ แอร์ติดผนังแน่นอน ในขณะที่ บี ที ยู เท่ากัน เพราะว่า ลมระบายความเย็นออกนิดเดียว แล้วก็ แต่ที่ แต่ที่เหมือนกันก็คือ การกินกระแสนะครับ เขากินเท่ากับแอร์บ้านนะครับ ที่ ห้า แอมป์นะฮะตัวเนี้ย ใช้น้ำยา อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ ฉะนั้นแอร์เคลื่อนที่ก็จะเหมาะสำหรับห้องเล็กๆนะครับ ห้องไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็เปิด การเปิดก็จะเปิด เหมือนให้ลมเย็นนะครับ ปะทะตัวเราไปเลย เพราะว่าแอร์จะประหยัดไฟไม่ประหยัดไฟก็ คอมเพรสเซอร์ต้องหยุดการทำงานฮะ นั่นก็หมายถึงว่าทำความเย็นในทั่วห้องนะครับ ซึ่ง ก็เป็นไปได้ยากนะครับ แอร์เคลื่อนที่ ถ้าห้องมีขนาดกว้างนะครับ ส่วนลมร้อนเขาก็จะมีที่ต่อท่อออกไปข้างนอก ลมร้อนจะอยู่ชุดจุดนี้ฮะ ต่อออกไปข้างนอก ระบายความร้อนด้านนอก โอเคครับ